ตึงตึงตึงเตียลอยฟ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับและวันนี้ก็มาอยู่รายการ GNgamer Studio นะครับแล้ววันนี้แม่งก็มาอยู่กับเกม Minecraft ไปแล้วครับผมท่านผู้ชม ใน EP ที่แล้วโอ้โหตั้งแต่ EP ที่แล้วเนี่ย แม่งอะไรวะใบไม้ยังอยู่เลยครับ แต่ว่าEP นี้เราจะมาทำอันนั้นแหละนะครับ <laughs> อะไรไม่รู้นะฮะแต่เรามาทำอันนั้นแหละนะฮะเดี๋ยวตั้งเสียงก่อน เปิดเพลง เปิดเพลงนะครับเปิดเพลงนะครับ เราต้องทำการเปิดเพลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอ MC ไลฟ์เปิดแม่งไปถ่าย Survivor ในไลฟ์ด้วยไอ้ยะ ไอ้ยะเชื่อเอาแม่งซูมไม่ได้ <laughs> ปึ๊บ โอเค ถางไม้แถวนี้ก่อนฮะรู้สึกมันรกรุงรังนะไม่ได้ โอ้แต่ก็ดีฮะ single player ดูดิฮะมันลื่นมากเลยนะครับ โอ้โห <laughs> แม่งลอยฟ้า โอเค เราทำอะไรนะ EP แล้วผมพูดไว้ว่าจะทำอะไรเฮ้ยหรือไม่ได้พูดวะ อึ๊บ อ๋อเราทำทางลงดีๆดีกว่านี่แม่งดิจิตอลเกินไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะ ทำทางลงไปทางไหน กูหมั่นไส้เสียงแก่เกมนี้เลยเกินแบะ เหมือนมันเยาะเย้ยเราฮะ หรือเปล่าวะ นี่ครับ เราขุดอีกชั้นดีไหมฮะ มันจะได้กว้างขึ้นอีกนิดนึงไงใช่ไหม หรือว่าเอาแค่นี้ครับคุณเอาแค่นี้ใช่ไหมครับคุณเอาแค่นี้ใช่ไหมครับโอเคท่านผู้ชมเอาแค่นี้ใช่ไหมครับตอบเลยครับ คุณอย่างเงียบนะคุณตอบดิครับคุณตอบดิครับ โอเคอ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวโอเคเราทำทางเอาแม่งแหว่งไปแล้วตัดไปเถอะปะ one two three four five หมดแล้ว โอเค ปึ๊บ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 ขึ้นไปขึ้นไป อย่างงั้น You say good morning ขึ้นไปนอนยังไงเนี่ย พอแล้ว โอเคเราทำทางเดินไปทางไหนนะครับระหว่างทางนี้นะฮะเชื่อมลงไปทางนู้นแล้วก็ไปไหลลงไปทางนู้นอีกทีกับ ทางนี้ซึ่งไหลลงไปทางตรงเลยซึ่งเราต้องขุดเป็นทางลงอีกที ถ้าเกิดขยันนะฮะ ถ้าขยันแม่งก็ขุดนะครับ ทางไหนดีครับ เอาเป็นว่ากูทำบ้านก่อนแล้วกันนะฮะโอเคไม่ไหวแล้วครับทำบ้านดีกว่านะฮะ <laughs> มา ทำบ้านกันเรามาทำบ้านกันทำบ้านกัน ก็รู้แล้วไอ้เนมมึงจะทำบ้านบอกว่าไหมแน่ โอเคเราเตรียมหินมาโอ้หินมีเยอะครับทำบ้านจากหินเลยนะครับ นี่ครับเราสร้างบ้านไม่ต้องเอาสวยเลยมากนะฮะเอากี่บล็อกดีนับจากบล็อกนี้1 2 3 4 5 8 9 10ปุ๊บ บ้าน10 10คูณ10นี่ไม่ใหญ่นะ โอเคพออยู่ได้แล้วกัน1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3เฮ้ยกูนับผิดเปล่าวะ10ปุ๊บต่อยบล็อก1 2 3 4 5 6 6ติดเตียง7 8 9 10ปุ๊บอีกบล็อกหนึ่งแล้วก็ไปต่อนู้น แบบ เยอะเสร็จแล้วบ้านโอเคย้ายของไปอยู่กันเถอะทุยยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวหินอ้าวหินมีแค่นี้นอกนั้นเป็นกาเวลอะครับผมนึกว่าหินนั่นแหละ โอ้แม่งจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องใช้ ยังไงดี เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5ตุ๊ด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 แปะ1 2 3 4 5 6นี่ก็1 2 3 4 5อ้าวเฮ้ย นี่มี6บล็อกเอาออกประตูมี2บานแล้วกันเยสโดนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคเรามาทำบ้านกันนะฮะเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ โอเค เริ่มจากตรงไหนดี เราก่อบ้านสูงประมาณ เอ้ยไม่มีแมวหน้าบ้านช่างมันเถอะสูงประมาณ2 3 4โอเคสูงประมาณ4บล็อกนะฮะ4บล็อกก็พอแล้วครับ อุ๊ย มันเจ็บนะรู้ไหม กูเหยียบเตียงได้เลย ปึ๊บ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 1ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บก่อนเราจะไปก่อนเราต้องก่อหลังคาด้วยนะฮะ ซึ่งหลังคาเนี่ยแม่งต้อง assassin หนักเลยนะฮะคือแม่งปีนป่ายบ่อยมาก <laughs> Minecraft นะฮะอาจจะแม่งตกมาตายก็ได้นะฮะแล้วก็แม่งท่านผู้ชมแม่งก็หากิ้งส่วนกูก็ของหายนะฮะ <laughs> ปึ๊บมา เราก่อมาอย่างนี้ เป็นไงครับเริ่มเป็นบ้านนะครับเริ่มเป็นบ้านแล้วฮะ ยังไงคุณจะก่อไงก็ช่างอะยังไงมันก็เป็นเหลี่ยมนะฮะเกมนี้ โอเคเห็นไหม ก็โอเคอะนะฮะเนาะ เนาะอย่าว่าเลยก่อบ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราเอานี่มา เพื่อมาคราฟประตู4ไม่พอ6พอไหม8พอไหม2 3 4 5 6เราต้องสร้างอีก2อันดีกว่า น้ำนี้6โอ เค เราก็ เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนพื้นก่อน เพราะฉะนั้นเราเก็บประตูไว้ก่อนครับ โอเค เราเอาไม้ที่เราเพิ่งไปตัดมานะฮะ เพราะเราต้องใช้ไม้เยอะนะฮะ ค่อนข้างเฮียเยอะ ตามนั้น ตามนั้นนะฮะ ตามนั้น ตามนั้น พอบอกว่า50กว่าอันนี้พอมั้งเนาะ ไปลองดีกว่าครับ นี่ครับ กูจะขึ้นไงเนี่ย ขึ้นนี้เลยกัน เกียร์เอา เอา โอ้ย ปักว่าว <laughs> ไม่ใช่ปักว่าวนะครับ คือมันปักพลาดอะนะครับ ภาษาไทย คือยังไงดี เอาไม้มาปักเป็นเสาหลักอะผมชอบทำบ้านอย่างนี้เพราะผมก็ทำในเซิร์ฟ AI มาทีละ แปะ คือแปะ คือแปะ วิ่ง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  คือแปะ ไอ้ยะ โอ้มันเท่จริงเลย 2 3 4 โอ้ย กูทำไงนะ ลืม อุ้ย ยุงกัด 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 ตบ เลือดพุ่งแบบดิจิตอล โอเค แล้วก็ใส่ บันไดตรงนี้ อ๋อ ใช่ละ จำได้ มันต้องวางโครงก่อน เป็นหลังคานะฮะ ซึ่งตอนนี้ในหินแม่งก็ไม่ค่อยจะมีด้วย จะพอไหมเนี่ย พอไม่พอก็ก่อไปก่อนนะฮะ เผื่อมันอาจจะพอก็ได้นะครับ ป่ะ จึบ ถ้าไม่พอไงก็ไปลงเหมือง ไปขุดทางลงต่อ แม่งสุดอย่างวะ แม่งเผลอมูนวอล์กแล้วล่วง นี่ ปุ๊บ แล้วเราก็ เอ้ย เปิดกล่องได้ป่าวะ ไปเอาของในกล่องนะ เอา <laughs> ไอ้เหี้ย ลงมาเอาข้างล่างก็ได้วะ โอเค เอาดินไป ยำ ยำ 2 3 4 โอเค ดินจ้า พี่มาแล้วจ้า กำ ปักผิด ต้องปักตรงนี้ ปึ๊บ แล้วขุดออก โอเค อ้าว แล้วกูจะขึ้นไงเนี่ย เงียบ ปึ๊บ ปึ๊บ ลองต่องี้ให้มันเป็นหลังคาให้ได้ก่อน 2 3 4 โอ้โห โอ้โห สุด เอ้ย ว้าว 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 โอเค นะฮะ เราปักตรงนี้ สเต็ปเดิมเลย เดี๋ยวขึ้นมาก่อน ปึ๊บ หินหมด เหลืออีกกองหนึ่ง มันต้องไม่หมดสิ เราเชื่อว่า เราขุดจนมือแหกมาหลายอันแล้ว <laughs> มันต้องเพียงพอนะฮะ ถ้าไม่พอเนี่ย ร้องไห้ขี้มูกพุ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ไอ้เหี้ยเพลง Minecraft ขึ้น เพลงมันน่ารักดีผมชอบ อะติงติงเพลินนะเพลินเพลิน โอ้ว้าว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 ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง มาอย่างงี้ เราก็ไปต่อทางนู้นต่อ ต่อไงดีวะแม่งไม่ถึงต่อทางนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยโดดไปอีกฝั่งเอ้าเอาดินวางข้างบนทำไมเนี่ย เมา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 ชี้นิ้วขึ้นฟ้าเมาถั่ว <laughs> แม่งเขาเลิกกระแสกันละกูยังเอามาเล่นอยู่ โอเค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  อันนี้ต่อไปกี่อันแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ โอ เค เราก็ปักดินตรงนี้ปักขึ้นมาแล้วขุด ปั๊บ หนึ่งสองสามนะฮะ ตรงนู้นสี่เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องสี่ ตามนั้น แปะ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  แปะ โอ้ยยุงกัดอีกแล้วโอ้แม่ง เออมันไม่ได้กัดมันเจาะแล้วมันก็ดูดนะฮะ <laughs> สี่สามสองหนึ่งอะไรจะค่ำเลยเนี่ยโอ้ไม่โอ้เวียงสร้างหลังคาไม่เสร็จเลยนะฮะ ไม่ชึบ เดี๋ยวตรงนู้นก็เอาดินแปะไว้ หิน แล้วก็ตรงนี้ก็เอาดินแปะไว้ หิน แล้วก็เอาดินแปะไว้ หิน ขุดทิ้งหินโอเคเลยได้อย่างนี้ลักษณะอ้าวทำไมไม่อยู่กึ่งกลางวะ <laughs> ช่างมันเถอะ เวลาหินผมว่าไม่พอแน่เลยว่ะไม่พอจริงด้วย สงสัยสร้างบ้านกว้างเกินแล้วแม่งทรัพยากรมีไม่เพียงพอนะฮะ จึบจึบ จึบ ต้องปีนป่ายเก่งนะฮะคนที่เล่นเกมนี้ <laughs> ค่อนข้างที่จะต้องมีทักษะในการหลบหลีกอะนะฮะ ในการปีนป่ายอะไรก็ว่าไป ปึ๊บ อย่างงี้ ปึ๊บปึ๊บเอ้าว้าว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  จะค่ำแล้วครับเดี๋ยวแม่งต้องมีตัวอะไรเกิดแน่นอนครับผมทำตรงนี้เสร็จผมจะรีบลงไปนอนละ อี อี อีหมดพอดีโอ้นอนนอน เตียงลอยด้วยนะฮะเจ๋งเจ๋งไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะคุณ เช้ายังวะ มีตัวอะไรบ้างไม่มีโอเค เก็บดินก่อน เปลืองนะฮะถึงเราไม่ค่อยได้ใช้แต่เราต้องได้ใช้วันหน้าในการก่อสร้างนะฮะ ไม่เห็นคลิปฝรั่งสอนอะไรพวกเนี้ยทำไมต้องชอบใช้ดินผมก็งงอยู่ โอเค เราก็ไปต่อ ข้างบนนะฮะ ข้างบนโดยการใส่บันไดผมแม่งไม้ไม่พอแน่เลยว่ะ อ่ะ เอา ว้าวอีกแล้ว ปักผิดด้านมันต้องปักงี้ เดี๋ยวข้างล่างค่อยไปปักก็ได้เนาะ ตอนนี้เราก่องี้ก่อนไงให้ มันยากลำบากไปเปล่าวะ อึ๊บ แม่งนั่นว้าว <laughs> โอเค อ๋อ เราต้องหันหน้าไปอย่างนี้นิดนึง แปะ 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 โอเค แม่งไม่พอจริงด้วยครับ เราต้องไปคราฟอะไรวะ เอ้าว้าว <laughs> ไม่ได้คราฟว่าวนะฮะ คราฟอะไรวะ ไอเนี่ยบันไดเพิ่มแล้ว ไม่พอด้วย เสร็จด้านเดียวหรือเปล่าไม่รู้ ยุงกับก็กัดอยู่ได้กูทนไม่ไหวแล้ว มาดิดิ มา มันจะมาหากูไหมเนี่ย คงใส่คงไม่มาครับ โอเคเล่นเกมต่อดีกว่า นะครับ เหลือ5 อัน 4 3 2 1 จุ๊บหมดปลาลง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 อ้อ เจ็บจุงเบย ลองใช้ไม้ครับ ไม้จ๋า โอ้โหแม่งเต็มเลย เอาตอนนี้แล้วกัน เห็นมันสูงดี มึงก็สูงดำขำดี ส่วนกูเตี้ยดีตีระเบิดเว้ย <laughs> เตี้ยดีตีอินเตอร์หรือเปล่าวะ มันพูดในหนังเรื่องอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ สองคู่ซ่าปลาขี้ซ่าระเบิดอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> โอเค ตัดไป โอ้ เปลืองเปลือง นี่เราต้องใช้ทรัพยากรอย่างฉลาดนะครับ แม่ไม่ได้ แม่งฉลาดกับชาวบ้านเป็นด้วยนะฮะ ผมเนี่ย แดกก่อน โอเค เจ็บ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  แกะแผลกลางรายการนะ แม่งไปหกล้มอ่ะ แม่งเดินปุ๊บแล้วก็วิ่งอยู่ดีก็แหก <laughs> อะไรประมาณนั้น โอ้ไม้หมดแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยหมดแล้วจริงๆด้วย ไอ้นี่แล้วกัน อ่ะหมดเลย ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่ง โอเค ใส่ได้อีกนิดก็ดีอะเนาะ 28 อัน นี่ครับ ความลำบากของการสร้างบ้าน Minecraft นะฮะ คือทรัพยากรมันค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง เฮ้ย อันนี้เกินเปล่าวะ อ๋อ ไม่เกิน ไม่เกิน เอ้า ว้าว โอเค ไอ้ยะ Hello what's up guy ปับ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 ว้าว เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ เริ่มเป็นบ้านแล้วครับมาเดี๋ยวเรามองไกลๆเป็นบ้านแล้วครับเป็นบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ เราจะขึ้นไปยังไง เดี๋ยวนี่ต่อเป็นเสาก่อน เดี๋ยวโปะโปะโปะ ดิน ปีนขึ้นไปเลย นี่ การขึ้นบ้านแบบโจรอะนะ แล้วยุงก็กัด เอ้ย ตบโดนแล้วเว้ย เลือดพุ่งปิด <laughs> ฮึบ14 อัน โอ้ย ต่อได้อีกนิดเดียวเอง อ่ะ 1 2 3 4 ว้าว <laughs> ว้าวทั้งคลิปเลยครับวันนี้นั่น แนมไออีก2อันเอง แล้วก็เอามาต่อหมดอีกแล้วเราก็ยังไม่ใช่นะคอมเพล็กนะฮะ อุ๊ย แม่งขึ้นทีลงทีนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะ โอเค ไปถางต้องไปถางต้นไม้เพิ่มครับ โอ้โห แอปเปิลจากสวรรค์ครับ แดกเลยแล้วกันนะฮะ หิว แดก ลาก่อนต้นไม้สุดที่รัก กูรักไหมเฮีย <laughs> โอเค ตัด เนี่ย เนี่ย คุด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  เป็นคนที่ไม่ซีเรียสกับชีวิต กุนในกุนในอาชิเน่ <laughs> โฆษณาโฟมล้างหน้าไอ้เหี้ยคุณเคยดูอ่ะ แคสงี้มันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ยมีคนเดียวนะฮะ ถ้าเกิดมีไอ้รอ MC Live เปิดเลยได้แคสแบบหมู่ไง มันจะได้ไม่เหงามีเพื่อนนะ โอเค ขุดครับ นะ โอเค โอ้ ได้1กองกว่าพอดี ป่ะ เราไปคราฟดีกว่า จึ๊บ อันนี้ก็แบ่งครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่ง สรุปได้กองกว่า โอเค ได้อีกด้านหนึ่งพอดีมั้ง เนาะ เราคาดไว้อย่างนั้น มันต้องได้อีกด้านอย่างแน่นอนเลย ใช่ไหม ไม่ใช่ มันต้องไม่ได้อีกด้านอย่างแน่นอน เฮ้ย <laughs> ตายห่าแล้วฮะลุง โอเค ขึ้นไป โอ้โห ตรงนี้นี่โล่งเลย เหมือนจะใหญ่นะ Minecraft ดูจากภายนอกจริงๆ คุณเข้าไปข้างในอ่ะ ภายในตัวบ้านมันก็ไม่ใหญ่มากหรอก แคบด้วยซ้ำนะฮะ บาง ผมสร้างบ้านในเซิร์ฟ โอ้โห ดูด้านนอกแบบ epic เลยนะฮะ ยิ่งใหญ่อลังการ ว้าว แบบ นี่อันนี้ผมไปดูจากคลิปฝรั่งมาเว้ยมันสร้างบ้านอย่างงี้ผมเห็นสวยดีเลยเอามาลอก แล้วก็เอามาหัดเนี่ยฮะ งำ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 ว้าว ว้าว ว้าว เรามีกล่องคราฟครับเราคราฟบนนี้ดีกว่าเราจะลงไปคราฟใหม่ข้างล่างเลย ไม่ฉลาดนะครับเพิ่งฉลาดเมื่อกี้นี่เอง โอเคคราฟออกมาคราฟตรงนี้แล้วก็คราฟตรงนี้ คราฟหมด32อันโอเคเหลือด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวไปทำอะไรเล่นๆแล้วกัน เอาล่วง ปึ๊บปึ๊บ อู้เกือบล่วงเกือบล่วง โอเคครับวางไป นี่ โอ้ยไม่พอครับ <laughs> เมื่อกี้บอกว่าเหลือด้วยซ้ำตอนนี้แม่งไม่พอละ อีกนิดนึง พอไม้แม่งหมดละใช้อย่างประหยัดหน่อย ประหยัดอดออมนะฮะ จึ๊บจึ๊บไม่พอ ทำไมมันต้องเหลือเศษ4ตลอดเลยเนี่ย โอเค โอ้แตบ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  แตบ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 อ้าวตรงนู้นก็ปักไม่ครบเหรออีก2อันอ๋อจำได้ละ1 2 3 4 5 6 7 8ว้าว เฮ้ยเหลือ4อันโอเค นี่คือการกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนจะรอคอย โอ้โหเป็นของจริงนี่หักเลยเนี่ยกระดูก โอเคเราได้หลังคาบ้านแล้วเย้ มันน่าดีใจมากวะ โอเคเราไม่มีหินแล้วตอนนี้เราต้องการหินมาก เพราะฉะนั้นเราต้องลงไปขุดหิน
เพื่อที่เอาหินมาสร้างบ้าน
ใช่ไหมซาร่า
ใช่แล้วจอร์จ
ทำไมซาร่าเสียงผู้ชายแม่งเฟลช่างมันเถอะ โอเคตรงนี้มีเหมืองใช่ป่ะจำไม่ผิดครับโอ้โหไม่ได้เล่นวันเดียวแม่งลืม ไม่ได้เล่น 2-3 วันลืมเลย มีเสียงแกะเหมือนเดิมนะฮะ แบะแบะผ่อง ลงไปเลยครับ โอ้โอ้เฮ้ยเสียงบรรยากาศเมือง เสียงนี้มันแหลก เอาครับชิบหายครับไม่ได้เอาที่คราฟมาเผื่อด้วยแม่งขุดสัก 2-3 ทีมันก็แตกแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะ ขุดได้อีกสักนิดนึงอ่ะ ท็อตโชคดีเอาช็อตมาด้วยนะฮะ ทอช I like turtle เกี่ยวไหมวะ โอ้กาเวลอีกแล้วครับ
ที่ไหนมีกาเวลที่นั่นมีแร่ลุย
ไอ้เล็ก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 เห็นไหมครับโอ้โหคุณเชื่อผมไหมคุณเชื่อผมยังครับ ไอ้ นี่ อู้มีต่อด้วยมีต่อด้วย อีก2อันโอเคเดี๋ยวเรามาขุด gravel ตรงนี้ทีหลังเราตอนนี้เราเอาหินก่อน เอาไปทำบ้านนะฮะ บ้านในฝันของน้องแหนม อ๋อแหก กูพูดถึงบ้านในฝันปุ๊บแล้วแหกเลยนะฮะแม่งลำบากอย่างนี้แหละฮะเล่นใน single player ปกติใน multiplayer นะฮะพิมพ์ทับ home ทับ spawn อะไรก็ว้าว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 ไปแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้เราไป lag lag หายละ ไอ้เหี้ยค่ำแล้วอ๋อไม่ใช่อ๋อเป็นเงา โอ้ยใกล้ค่ำแล้วครับใกล้โอ้ยใกล้ค่ำแล้ว lag แล้วครับ เสียงแกกละมันไส้ เดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวา เงียบเงียบตือดึบตึบตือดึบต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 ือดึบตึบตึบตึบแทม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  <laughs> ได้หินมา28ก้อนเอง อ้าวเหลือเศษนี้ตั้ง4ก้อนแม่ทำไมไม่เคยกระซิบบอกกันเลยเนี่ย เอาเก็บเหล็กไปแล้วเอาเหล็กมาเผาดิ
เราจะทำการย่างสด มันน่ากลัวใช่ไหมล่ะ
ไม่น่ากลัวเลยควาย โอเคเราได้ pickaxe มาโอเคเราเอาหินไปนี่ดีกว่า ทำบ้าน โอ้ทรายมีตรงนั้นเดี๋ยวเราไม่ต้องหากระจกไหนเนี่ย โอเค เราต้องเอาหินปกคลุมหมดครับบ้านเราจะเต็มไปด้วยหินนะฮะ 7 6 5 4 3 2 1 0หมดพอดี เอาคำแล้ว ย้ายที่นอนก่อน แม่งนอนลอยอากาศบ่อยไม่ดีหำบิน อ้าวนอน เย้เอากดเรื่องหนึ่งทำไมวะเนี่ยกู โอเค ได้ทำการย้ายของครับนะ โอเค โอเคครับเราปิด EP กันก่อนนะครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวคอมแม่งจะ เนม อะไรประมาณนั้นนะฮะ <laughs> ไม่เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> คอมผมแม่งจะตายนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอ EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอไปวันนี้ก่อนนะสวัสดีครับไว้เจอกัน
ใน EP 4 ข้างหน้า GNgamer จะตะลุย
แม่งลิ้นพันกัน GNgamer จะทำอะไรใน EP ต่อไปติดตามได้ใน Channel GNgamer นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอไปวันนี้ผมสวัสดีครับไว้เจอกันบ๊ายบายไปเร็ว
โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับชอบก็กดไลค์กันด้วยชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผมและเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับโดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน Channel ของ GNgamer ได้เลยและสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับเจอกันในน้อง